สบายดีพี่น้อง เอาละได้ปะนี่เอาอีหลีเลยได้ปะนี่เพราะว่าก็เจ้สี แล้วก็
สบายดีพี่น้องเจ๊เจี๊ยบเทยเท่าค่ะ
สบายดีพี่น้องพ่อและแม
มึงอ่ย่าอวยนะ
มานั่ง ฟัง
มึงอย่าอวยนะ
พบพ่อกับอมรกากีเจ้าค่ะราชนีแห่งท้องทุ่งสวยรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีวีมีตุ๊กตาบรายเจ้าค่ะ
แล้วก็ สุดท้ายไม่มีอะไรจะแตก แล้วก็เป่ามิว
ผมมีพี่น้อง
จ้า โอ้ยเอาแล้วบัดนี้ อันซ่อมมาหลาย จนคอแหบแล้วเสียงที่ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอาเป็นว่าช่วงนี้มาพบมาพบกับเจสีกับก่อนแรกแหก
มึงอยากน่าเกลียดกูยังกระดอกกระเดียแฮะ
ขอโทษค่ะ ก่อนแรกแหกมานะคะพี่น้องสองนาทีกับมีแห้งพันมาค่ะ
ปล่อยอ้ายต่างแดน
อาเยาวอาจารย์นักดนตรี
ปล่อยอ้ายต่างแดน ปล่อยอ้ายต่างแดน
มวนประมวลกาขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเพลงกับทั้งซ้อมแล้วก็ทั้งร้องไปพร้อม อาเต้นไม่เท่าเขาไม่ได้ให้มายืนนมด้วยล่ะ ขอเชิญแดนเซอร์ฝ่ายซ้ายนั้นนะคะ ต้องได้อ่านเนื้อเนาะพี่น้อง
เจเปิ้ล
อยากกอดอายสักสองนาที อยากกอดแค่นี้เพราะอายนั้นมีเจ้าของลอยมาคงพ้น ในหน้าพ่อหนุ่มเลย เอาเริ่มไหมเริ่มไหม โอ๊ยตายแล้ว บ่ต้องแนมหนาเอามาละแล้วค่ะตอนนี้ เดี๋ยวตัดออกไป อยากกอดอายสักสองนาที อยากกอดแค่นี้เพราะอายคนมีเจ้าของลอยมาให้กอดในหน้าพ่อหนุ่มเนื้อทองถึงบ่ได้อายมาคลองแค่มากอดน้องสักสองนาที กอดดนดนน้องยันคนเห็นเพราะน้องนั้นเป็นคนมาทีหลังของพี่ถึงมีเมียแล้วน้องก็ยังหักด้วยความภักดีได้กอดแต่สองนาทีได้กอดแค่นี้ดีใจอย่างแหงโอ้ยเต้นม่วนๆแน่
แต่มึงร้องบ่ม่วนเนาะ
แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแหงลอยมาของเพิ่นต้องต่อกระเทินย้อนอายเมียแต่งถึงน้องหักอายอย่างแหงแต่น้องบอกกล้าแย่งสามีใคร อยากกอดอายสักสองนาทีอยากกอดแค่นี้อายมีเวลาบ้างไหม คันได้กอดพี่แค่สองนาทีก็มีแห่งใจลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายสักสองนาที อันยาวจากตะกี้เนี้ย แดนเซอร์กับแดนเซอร์จากเทาในจอบอยู่ค่ะผู้นึงกับพ่อลูกย้อนกัน แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแหงเคยมาของเพิ่นต้องน้องกระเทินย้อนอายเมียแต่งถึงน้องหักอายอย่างแหงแต่น้องบอกลายังสามีใคร อยากกอดอายจากสองนาทีอยากกอดแค่นี้ให้มีเวลาบ้างไหม ขันได้กอดพี่แค่สองนาทีก็มีแห่งใจลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจากสองนาทีลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจากสองสามที เอาเป็นว่ายาวๆกับเจซีอีกจักสองผลงานเพลงนะคะพี่น้องค่ะ อ่าข้อมูลมากไม่อยากรักค่ะ อาเต้นอย่างเงี้ยนะคะอยากมาลูกไหลบอกค่ะ ฟอนงามๆในเท้า คนที่เลิกกับพี่ไปแล้วยังมีวี่แววพี่จะคืนมาใหม่ แค่ไหน ข้อมูลนี้ไงเป็นสำเนา รายงานก็เมื่อไม่นานน้องไปที่รบมา ก็เมื่อไม่นานน้องไปที่รบมาเขาบอกเป็นพัญญาถูกต้องตามใบทะเบียน ยังเคยหลอกหลายคนคืนใจจะแก้ตัวอย่างไรข้อมูลมาไม่เพียง แฟนคนหนึ่งยังเป็นนักเรียนเขามาเยี่ยมเยือนแต่พี่ยังโกหก หลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรก หลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรกรู้อยู่เต็มอกว่าน้องมีข้อมูลไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปพ้นพุ่นแล้ว กลับมาแม่
รัดมาข่าวไปรัดมาไปรัดมา
กลับมา
ยาที่สุดได้อายเรื่องจริงใช้นางเบาบนเม่นอายมีแฟนอย่าอยู่สุขบ้านไปพออย่าที่ตัวในบอกว่าบ่มีครอบครัวในบอกว่าบ่มีครอบครัวแล้วเป็นอย่างจึงตัวน้องหน้าเป็นเป็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนสองนั้นเป็นแม่ค้าตำส้มเขาอยู่ในคลองคำซอยนั่นไงก็อยู่ในคลองคำซอยนั่นไง คนที่สี่ที่สามตามมาบอกอยู่ศรีราชาเป็นแม่ค้าขายไข่ คนที่ห้าอยู่กรมมลาไซเป เป็นลูกสาวลุงไพรถ้าตามมาข้อมูล รวบรวมมาแล้วล้วนๆแต่เป็นข้อมูล รวบรวมมาแล้วล้วนๆแต่เป็นข้อมูลอยากรักพี่กลัววุ่นเพราะพ่อคุณแต่งมีมากมายอุ้ยได้เรื่องเลยพี่น้องบัดที่เอาอะไรบัดเสียงดีเบิด บ่มีน้ำรองคอบ่คะ เปลี่ยนนักห้องเลยก่อนเป็นยัง
นั่งข้าววันนี้
อ่ะหญิงหญิงแก่ อ่ะหญิงแก่เอาเพลงอันนี้แน่ อ่าอีหยังวะเกี่ยวกับดอกร้องเพลง
เอาเอาหน่อย
งานดอกไฟ งานดอกไฟเมืองเลย
อันนี้ไม่ติดเหรอ อันนี้ไม่ติดเหรอ เอออันนี้เธอลองได้เนาะ
ท่านที่จบไหน
บ่จบก็ลองแล้วนะพี่น้อง
ฮัลโหลฮัลโหล เอาคุบดัง
โลโลโล
งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกันฝากสัมพันธ์รักนั้น
เวลามาห้องอันนี้เขาว่าไป
ยังจำได้ไม่แฟนพี่จำจิตน้องต่างกันมองตากัน
เดียว
นั่งดูหมอลำเงาน้ำกอดจะได้กัน
จะโทษเสียงไม่เสียงไม่
คิดถึงพี่ทุกวันหนุ่มเมืองเลย พี่เคยเอาใจ งานดอกไฟปีนี้ถึงพี่มา กับพัญญาลูกศิษย์ น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทางกลัวเป็นพื้นเป็นไฟ
แม่มึงหน้าจอเขาต้องมาแนมหน้าชัดหรอก
หากพี่จะทา ที่รักก็กลัวเมียน้อยใจ พี่สัญญาทำไม ไม่จริง ร้ายกว่าลิงน้องคนร้ายกว่าลิงน้อง
เขาเรียกมาว่าอย่างน้องคนยังยับอยู่
นั่งนั่นนั่นดน แสงนั่งเดินนั่นดนปะลบปะบนมาพออีพีแสงตะกี้ตะวีมันเท่าเห็นเจ้าเห็นตรงแต่ประหมถึงพี่ไม่ ว้าย
งานมาถึง เฟินเฟินนั้นนาง
อะไรนะ
งานดอกไฟเมืองเลยเห็นเขาจับแขนเดินกับแฟนละว้ายเมื่อยปีนได้สู
เขาก็ส่งเมีย
งูดูแลใจทาง น้ำตาทางไหลลง งานดอกไม้ปีนี้ ยังไม่หากอยากแฟนมา ควง เขาไม่รักไม่ห่วงไม่จีบเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขามี เมีย
เอามาล่าเป็นผู้ร้องโจ๊กนะคะเพลงนี้ ผู้อื่นก็ร้องบอโจ๊กค่ะนักเจี๊ยบก็ร้องบอ
จบไว้เสียงสูงกว่า
พี่กายไอ้เคยเสือพี่กายไอ้เคยเสือกับปะตุ้มปังห้องสุนอนสุนอนมีน้องมาค่าตื่นหาซื้อซื้อ ซื้อ บางวันน้องกินเงินต้องแขนก็แขนน้องก็แขนน้อง
เอามาล่าลองจบค่ะลีลาลินเลยนะ อ่ะต่อต่อผ้าไหมลืมได้ไหม ต่อผ้าไหมลืมแล้วก็ต่อที่ช่องอัมมาลาต่อนะคะพี่น้อง
เล่นที่สูงโพด โดเรไม่ได้เลยค่ะ
เป็นยัง
ซีมิเนอร์เลยค่ะไม่ต้องไปเล่นสูง
อ่าโล เสียงไม้เขาคือพ่อเถอะเว้ยเอาเสียงไม้ให้เฮาหน่อยนะทางนี้ เออเอาเลยเออ เจ๊เจ๊
เป็นยังก็
ผ้าไหมไอ้มีแต่แต่แต่
เอาเลยเด้อพี่เกี่ยวว่ะ
ฮะ
เอาไหมเอามีเลย
โอ้ท่านได้เอา งานผ้าไหมเคยไปที่เฮาชม เออ กระเพาะก็ขึ้น งานผ้าไหมที่เมืองคอนเอามันก็บอกเขาขี้ละ
เหลือแต่เพลงอันนี้เลย
งานผ้าไหมที่เมืองคอนแก่น
เอาแล้ว
แม่นบอก เออเฮ้ยมันบ่แม่นเพลงมัน <laughs> พี่น้องไว้ว่าที่คุกขี้เข้ากันได้ก็ได้ งานผ้าไหมที่เมืองขอนแก่นดอกคุณเสียงแคนน้องยังจำได้เสมอชมร้านโอท็อปผ้าไหมจากหลายอำเภอ ร้านเฟอร์นิเจอร์อายังพาน้องชมดู งานผ้าไหมที่ปลายธันวาถือนาฬิกาทำแค่ให้น้องเรียนรู้ซื้ออินทผลัมเกาลัดนั่งเคียงคู่ ชมหมอลำหมู่ในงานไอ้พานั่งชม อบรมแล้วพอเดียวงานไหมช้ำใจแล้วพอเดียวขอนแก่นไอ้ควงแล้วผู้ใดควงแขนพี่กายไอ้ควงแขนน้องพี่หกสองไอ้ควงแขนไปเที่ยวเห็นเป็นตายออมกอดเจียวกอดเจียวไอ้กอดเจียวกอดเจียวหนึ่งสองสาม จบอีหยัง ทำเพลงโอ้
นางกำลังท่องเพลงนางอยู่
อบรมเราพอเดียวงานไหมช้ำใจเราพอเดียวขอนแก่นไอเทียนเราพอใดควงแขนพี่กายไอ้ควงแขนน้องปีหกสองไอ้ควงแขนไปเที่ยวเห็นแต่ตายออมกอดเจียวกอดเจียวไอ้กอดเจียวกอดเจียวน้องหักสลาย งานผ้าไหมเคยไปด้วยกันไอ้คงลืมวัน ต้องเฮานั่งเบิ่งเดือนงายดอกคุณอายเด็ดในผู้ให้น้องปีกลายรักมาสลายงานไม่ปีนี้น้องเรา โอ้ยใจจิราจิโคเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันจุ่มยังบอกบอกอยู่ บอกรักที่ไดโนเสาร์ผู้เวียงน้องยังจำได้บอกรักอยู่ที่งานใหม่ปีไกลไอ้จำไม่นั้นลงเพื่อฝันไม่ได้แข่งกับพี่เขาน้องดีดึงใจไอ้สอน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 แน่นอนให้รักสลายเขาไกลๆหายคนนางขอเดินหลีกทางให้เขาก่อน ให้เขา สอน
อาม่อยไว้
เออบ่ต้องพูดต้องหยังมาดอกจบตำนี่แหละ เมื่อยได้พี่น้องเลย
เอามาให้อัมบลาสอน
อายืดยืดให้ไปทั้งช่องอามาลาเด้อพี่น้องเด้อช่องเจซีโจไว้สมีกาทายผู้ละนิดผู้ละหน่อยนะคะตอนนี้อามาลากำลังอ่า ท่องท่องเพลงของนางอยู่นะคะสำหรับ ช่องเจซีกับจิโจไว้สมีแหละพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อามาลาขอบคุณหลายๆค่ะแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เจ้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe